สนับสนุนการเดินทางโดย Gigabyte Gigabyte Extreme Gaming ASUS Corsair Acer Daiwa Natural B&Y Computer S-Trek TT Esport และ Teamgroup
สวัสดีค่ะ ยังอยู่กับพวกเรา IT Reborn ในงาน Computex Taipei 2016 ค่ะ และตอนนี้นะคะเมย์ก็อยู่กันที่บูธของ Teamgroup ค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังโลโก้แปลกๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรค่ะ แต่ว่ามันเป็นซีรีส์ใหม่ของทาง Teamgroup เขานะคะ ที่ออกมาเพื่อตอกย้ำในเรื่องความแรง แต่เพิ่มเติมขึ้นมาคือเรื่องของความสวยแล้วก็ความทนทานค่ะนะคะ แล้วในปีนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวแรมของเขาเนี่ยมีอัปเกรดมาใหม่เพิ่ม heatsink เข้าไปใหม่สวยงามมาก เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละตัวเลยค่ะสำหรับคนที่จะเริ่มใช้แรม DDR4 ค่ะ คุณต้องเริ่มต้นที่รุ่นนี้ก่อนเลยนะคะ กับตัว Elite ซึ่งในปีนี้เนี่ยเขาดีไซน์ heatsink ออกมาใหม่หมดนะคะ มี 2 สีก็คือจะเป็นสีแดงดำแล้วก็สีดำทองแบบนี้ค่ะ ความเร็วของมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ 2,133 ไปจนถึง 2,400 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ขยับขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแรมในซีรีส์ T-Force ที่เขาเพิ่งออกมาใหม่นะคะ ชื่อรุ่นของมันก็คือตัว Dark ค่ะ เพื่อนๆสังเกตการดีไซน์การออกแบบกันนิดนึงนะคะ ตัว Heatsink สีแดงตรงนี้เนี่ยดีไซน์ค่ะเขาออกมาเหมือนกับตัวโลโก้ T-Force ตรงนี้เลย แล้วก็ไม่ได้มีแค่เรื่องของความสวยงามนะ เพราะว่า bus เนี่ยเขาก็ปรับเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ 2,400 ไปจนถึง 3,000 เมกะเฮิรตซ์เลยค่ะ และอันนี้ค่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งในตระกูล T-Force นะคะ ในชื่อรุ่นว่า Vulcan การดีไซน์ค่ะเขาจะออกมามี 2 สีแบบนี้นะคะ ก็คือจะออกเป็นสี silver ตัดกับสีดำแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวด้านล่างก็จะเป็นตัวสีแดงตัดกับสีดำนะคะ ความเร็วของมันเนี่ย อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นเดียวกันกับตัว Dark ตัวนี้ค่ะ ไล่มาตั้งแต่ 2,400 ไปจนถึง 3,000 เลย ขยับขึ้นมาตัวนี้ค่ะจะเป็นตัว Dark Pro นะคะ ความเร็วของเขาเนี่ยจะเริ่มมาตั้งแต่ 3,000 ไปจนถึง 3,200 ค่ะ นี่เดี๋ยวดูดีไซน์ของมันกันนิดนึง อันนี้เมย์ว่าดีไซน์เขาออกมาค่อนข้างแปลกตาเลยนะคะ ใช้เป็นตัวสีดำแบบนี้ แล้วก็ตัดกับลวดลายมันจะมีเป็นสี silver ข้างในนะคะ ตัวข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ และรุ่นนี้ค่ะสำหรับนัก overclock นะคะ เป็นรุ่น Extreme และความเร็วของเขาเนี่ยไล่มาเลยตั้งแต่ 3,200 นะ คือถ้าคุณลากได้เนี่ยเมย์บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเกิน 4,000 แน่นอน การดีไซน์ของเขาค่ะก็มาแบบเรียบหรูเลยนะ มี 2 สีมาให้เลือกก็คือจะเป็นสี silver สีเทาแบบนี้นะคะ ด้านล่างจะออกเป็นสีทองแบบนี้ค่ะ แล้วแรมอีกรุ่นหนึ่งค่ะที่เราเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี แล้วเมย์ก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีอยู่แล้วนะคะ ก็คือตัวเดลต้าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเขาจะมีการอัปเกรดขึ้นมาเป็นรุ่นนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้อัปเกรดแค่เฉพาะเรื่องของความสวยงามเท่านั้น จากเดิมเนี่ยในรุ่นเดลต้าความเร็วของมันจะอยู่ที่ประมาณ 2,400 ไปจนถึง 3,000 แต่ตัวนี้เขาอัปเกรดขึ้นมาเป็น 3,200 แล้วเพื่อนๆก็สามารถลากขึ้นไปได้สูงขึ้นไปอีกนะ มาดูดีไซน์ของมันกันนิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ Heatsink เนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาให้เป็นตัวโลโก้ตัวนี้ค่ะ T-Force ของเขานั่นเอง แล้วก็มีไฟ LED สีแดงแบบนี้มาให้ด้วย กิมมิคของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือการกระพริบของสีไฟค่ะ มันจะกระพริบตามความเร็วของ CPU และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนค่ะ ที่อยากจะได้แบบเป็นเซตเดียวกันมาเลยนะ เป็นเซต T-Force ที่มีทั้งตัว SSD แล้วก็ตัว RAM ค่ะ ทาง Teamgroup เนี่ยเขามีมาให้เนี่ยเป็น 3 เซตเลยนะ เซตแรกค่ะ ถ้าเป็น RAM 3,000 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยมันจะมาพร้อมกับ SSD ขนาด 240 กิกะไบต์เซตที่ 2 ขยับขึ้นมาค่ะ เป็น RAM 3,200 เนี่ยตัว SSD เนี่ยมันก็จะขยับมาเป็น 480 กิกะไบต์ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นเซตใหญ่สุด แรมเนี่ย 3,333 เมกะเฮิรตซ์คุณได้ไปเลยตัว SSD เนี่ย 960 กิกะไบต์ค่ะ นี่น่าสนใจมาก ๆ และสำหรับ RAM DDR4 ของ Teamgroup ค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นซีรีส์ T-Force แบบนี้หมดเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนมันได้ทั้งเรื่องของความแรง ความสวยงาม แล้วก็ความทนทานอย่างที่เมย์ได้บอกไปค่ะ ยังไงนะคะ นัก modder นัก overclocker หรือว่าเกมเมอร์คนไหนเนี่ยที่อยากได้ความแรงแบบนี้เนี่ย ก็ขอฝากแบรนด์ T-Force อันนี้เอาไว้ด้วยค่ะ